ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย สร้างบุญบารมีบุญใหญ่ต้นปี พุทธศักราช 2568 งานพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ด้วยเนื้อทองเหลือง ขนาดหน้าตักกว้าง 10 เมตร สูง 14 เมตร วาระแรก 5 ชิ้นส่วน คือส่วนกระหม่อม ส่วนตาซ้ายขวา ส่วนปาก ส่วนไหล่ขวา และส่วนไหล่ซ้าย ณ มณฑลพิธีวัดเขากรวด ตำบลเกาะพระพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ในวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 เวลา 6:09 น.พิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลา 11 น.ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และสามเณร เวลา 11:30 น.เชิญคณะสายบุญรับประทานอาหาร เวลา 14:14 น.เททองนำฤกษ์หล่อชิ้นส่วนหลวงปู่ทวด อย่าพลาด 30 มกราคม 2568 ร่วมพิธีเททองนำฤกษ์หล่อเศียรหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูสังฆรักษ์อำนาจ โสภณปัญโญ เจ้าอาวาสวัดเขากรวด โทร 0807732165 หรือทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีวัดเขากรวด เลขบัญชี 0903357800